ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเขยเกษตรนะครับพามาดูการ แยก กิ่งแยกตาของเงินไหลมาด่างขาวนี่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ ผมก็อย่างแรกนะครับผมก็จะทำการดูครับดูว่ามีรากเนี่ยทำข้อตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ มีรากยังมีรากแบบนี้แล้วนะฮะนี่เนี่ยเห็นไหมเอ่ยอ่า เห็นไหม แล้วผมก็จะทำการ ตัดครับอันนี้ผมจะทำการตัดก่อนนะครับ ตัดแล้วมันจะ ออกมาลักษณะนี้ครับนี่ อ่าตัดแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะทำการแยกต่อไปนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตัดตัดแยกออกมาแล้วนะครับนี่เราก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นเป็นกิ่งเป็นรากนี้นะครับ เราก็จะมาแยกอีกทีนะครับ เราจะตัดไล่ตามข้อเลยครับนี่ ก็จะได้มาลักษณะนี้ครับนี่ นี่เออ เดี๋ยวลากไว้นะครับตัด ตัดไว้นะครับแล้วก็ ใช้ปูนแดงครับทานี่ครับทาบริเวณ รอยที่ตัดนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับ ครับหลังจากที่เรา ทาปูนเสร็จแล้วนะครับตัดเสร็จร้อยแล้วทำความสะอาดแล้วก็เอา นี่ครับมาแช่น้ำไว้ก่อนครับน้ำนี้ผมก็จะใส่เป็น น้ำยาเร่งรากไว้นะครับแช่ไว้ประมาณ ผมแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะ เตรียมตัวครับเอาชำน้ำครับนี่ครับที่ผมชำไว้ แล้วก็จะเตรียมวัสดุนี่ครับ ดี ไอ วาย ครับจากของใช้แล้วนะครับเป็นแก้วนะครับใส่น้ำนะครับ นี่ครับ ที่ชำไว้นะครับนี่ อันนี้ครับน้ำเปล่าเลยครับน้ำธรรมดาเลยครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ จะเอาออกจากน้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ไปลงน้ำกันครับ นี่ครับผมนี่ครับผมก็ทำนี่ครับเอานำลวดนะครับมามัด นะครับมัดติดกับ ต้นครับแต่ว่าให้ไม่ต้องแน่นมากครับเดี๋ยวต้นจะช้ำนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ต้นเนี่ยขยับไปมานะครับเพื่อจะให้น้องเนี่ยอยู่นิ่งๆครับ ผมก็จะชำน้ำไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลา สองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวมาดูว่ารากจะเดินดีแค่ไหนนะครับโอเคครับ นี่ครับได้แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ต้นนี้ครับต้นนี้เป็นยอดนะครับผมก็จะต้องเหลือไว้ประมาณ หนึ่งข้อสองข้อครับเพื่อว่ารากน้องยังน้อยอยู่นะครับนี่ครับ ก็จะ ใช้สักสองข้อครับ อันนี้ ชำไว้ สามสี่ วันแล้วครับ ก็ยัง ยังนิ่งๆอยู่ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับผมก็จะใส่หิน ไปข้างก้นแก้วด้วยครับ เพราะว่า เพื่อให้น้องเนี่ยล่อรากหน่อยให้น้องไปเกาะอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาดูอีกสองอาทิตย์ก็ค่อยมาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ